เบิ่งเนี่ยถ้าไม่ถึงก็บ่จำเป็นต้องเปลี่ยนเกม
ลุงเทืออาจที่
หาแล้วมื้อนี้
จบเกมเดินทางตอนเช้าก็เป็นไปได้ดิ
ขอยบ่ได้เมื่อดอกเมื่อ
ฮะ
ขอยยังบ่ได้เมื่อ
สรุปแล้วเมื่อผู้เดียว
เมื่อเมื่อก็แต่ว่าถ้าไม่ท่านก็เสียหันก่อนแต่มือสองมือน่ะสิเมื่อหลัง
โอ้ถ้าว่าไม่อันห้านน้องพรบ่
ถ้าไม่มาทัน แม่น
ประตูแล้วสั่งได้หรอบ่
เอา อันนี้มันหุ่นแต่วานนี่แหละมันยังมืออันนี้หมอนี่ยังมียังมือใช่มีอันนี้ก็เสียอกใจนะหมอนี่แล้ว
อ่า อันนี้บ่
เล็กตะปูแปดนะ
เอาบ่ครับ
ฮะ
กูชิปตอกรถ
เออ
สบายดีลุงหนวด
โดยโดยโดยสบายดีเด้อเบิดจุกคู่จุกคน
สบายดีเด้อลุงหนวดเด้อ
โดยโดย
บอกว่าแถวบ้านเนี่ย
โอ้เจ้าดิ
ก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เบิดจุกคู่จุกคน ยามช่วงสวยๆพี่น้องเลย
บอก อันย่างขาดลายจะบอก
บ่ ประมาณห้าหกดอกนึงเนาะ
มีแต่ข่อยสิถามว่าอันเจ้าช่างน็อตข่อยเมื่อวานนี่นะข่อยลืมเมื่อวาน
นี่
บ่
บอกแล้ว
ตัวนั้นน่ะลืมตัวนั้น
เรื่องแสมหลัง
ข่อยโทรหามันมิชมั่วอยู่
อืม
พระเจ้าดอก
หมอซื้อเลย
สบายดีเด้อลุงโนดเด้อทั้งอีทีเด้อลุงโนดเด้อ
โดยโดย
กินน้ำอยู่เด้อ
หนาวป่ะ
ม่วนแล้วก็โตเลย เด้อไม่หัวกันได้หักต้อยออก
อ้าวลูกหมูเพชรมาลายใช่หรอแต่โคกไป
ไม่ตัวนี้ก็ยังมีอยู่เทิงเอาเรื่อง
ใช่ใช่
ตัวนี้เอาเรื่องใต้บ่
สิมุงสิมุงเลยเนาะ เออ มุงมุงตัวน้อยบอกก่อน
มันแดดตัว
อืม
แดด
หึ
ใบยังนี่ใบ
มุงหลังคาพี่น้องเลย หลังคาหลังหน่อยก่อน
มันบ่ตอกตอกตอกไม้เอาไปก่อนมันตรงนี้
ฮะ
ถ้าได้ไม้ตัวนั้นไม้ที่แปด
เฮ็ดได้ไดเฮ็ดได้ได
ตอกตอกตัวนี้ใส่สลับไปเป็น
เติมพลังพลังแล้วบ่อ่านมาเลย เติมได้ เอาซะ
แต่เด้อลุงหนวดเด้อ
โดยโดยโดยเติมพลังก่อน อืมเนาะ มื้ออื่น พี่จ๊อบได้มื้ออื่นเนาะ
ว่าอย่างสั้นแหละ
วางแผนไว้ดิ
โดย
อืม มีแผนในเมือง
สองคนสุพรรณแหละ
สองคน สองหนุ่มโอเอ <laughs> เจ้าบริเมือ
บ่
ถ้า
งานแล้วจึงเมื่อบัดเดียว
โอ้ขั้นเสียคารถข้างล่างเนาะ
เลย
แสดงว่าไอ้ไอ้กำงอนเดี๋ยวบสลัดเนาะ
บ่แม่นแล้วเขามีครอบครัวเขาคิดฮอด
เอ อจะว่าจะว่าเดี๋ยวบสลัดเสียกันแล้วก็ไปกับป้า โอ้ย
แม่นนี่ อัน
จะได้ตอนนี้แทงหัวเข่าเจ้าของนะฮะ มืออ่านบริเห็นนะ <laughs> ก็เนี่ยบ้ายมาตัวหนึ่งเติบนะหาหาเอ๊บเอ๊บเอ๊บ หาเห็นบอกบ่เห็นนี่ดิ <laughs> บ้านเชื่อบอกไอ้ว่า
นี่แหละมันสิพายางหัวนะ
ชนสิ้นเมื่อก่อนกำหนดนะเจ้า
เอาเอาได้
เออ แผ่นได้ดิแผ่นนี้บ่ อ่าเอ๊บฮึบอมโอ้โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วอ๊บ เอากับเขาดิขอขอคารวะรถมาดิ
ตอกก็บ่เทิกแล้วบัดยังมือ
มือมันเมื่อ
แค่นี้นะ
มือเมื่อเด้
เออ เอ้าสอง คือบอกลงคือบอกลงมาตอกอยู่เจ็บๆก็แล้วค่อยเอาขึ้น
จับจับ
ตอกมันสอดเดี๋ยวเอาขึ้น
บ่มันอยากสอดแล้ว
ฉันอยากสอดยังอยู่ นั่น ไม่ไม่อันนี้ไม่เต้เลยนี่
บ่แม่น
ฮะ
ตะปูหมดเลยตะปูได้
เจาะช้อนเจาะช้อน
ปูเบิดดิ
กูคิดอยู่ใน
อืม
เด้ตะปูทางหลังมัน
แต่มัน เบิดก็หางัดเอานี่แหละใส่ก่อน ดอกเก่าแล้ว
เออดอกเก้านี่แหละเจาะเอา
ได้ดอก เออมันไม่ได้ มันโบราณพอดีกระเทินกันนะ
โอ้ยเจ็บแอวเลย
เฮ้ยเจ็บเอว อ่า
ไปตอกไม่ละแน่งแต่ไปเอ็นตอกทีเดียว
เออ ขึ้นเบิ่งเทิงกันเด้อ
โดยโดยโดย
โอ้ย ว่าอะไรคือมีแมงอันนี้แมงผึ่งเนาะแมงอะไรแมงนั่นนะ
พิสูจน์พิสูจน์
แมงกีสูตรเพิ่นมาตอบอย่างเนาะ
มันอยู่ในไม้นะ มีแต่ไม้นั่น
อืม อยู่ในไม้อันไม่กุ่งมาจัก
แม่ไม่กุ้งไม่แต่มันเจาะไว้มันต้องอยู่
เพราะว่ามันมันจะเคยอยู่กกกุ่งไม่กุ่งเลยพวก
อืม
อืมใส่เรียบร้อยเนาะใส่บ้านบ่นี่
ใช่มื้อเช้านี่
มื้อเช้า ฮะ
ใช่มื้อเช้านี่
มื้อเช้าอีบ่นี่น่ะ
แม่น มันบ่ทันเก็บสีสำยังค่ายังมันตกใส่หัวกันมันง่ายก่อน
อืม
ไปนำ
มุงนี่บาด
คันสั้นบ่ซ้ำมื้อเช้านะแต่ว่าจะแล้วมื้อนี้ก็ได้
เออถ้าซ้ำมื้ออื่น
ฟังเบิ่งแหน่ถ้าไม่ถึงก็บ่จำเป็นต้องเปลี่ยนเกม
ลุงเทืออาจที่
หาแล้วมื้อนี้
จบเกมเดินทางตอนเช้าก็เป็นไปได้ดิ
เขาบ่ได้เมื่อดอกเมื่อ
ฮะ
เขายังบ่ได้เมื่อ
สรุปแล้วเมื่อผู้เดียว
เมื่อเมื่อก็แต่ว่าถ้าไม่ท่านก็เสียหันก่อนจากมือสองมือแล้วสิเมื่อหลัง
โอ้ถ้าว่าไม่อันห้านน้องพรบ่
ถ้าไม่มาทัน แม่น
อืมๆประตูแล้วสั่งได้หรือเปล่า
แล้วเราสั่งตะวันนี่
อืม
มาบ่ทันลายมือเมื่อก่อนเด้ <laughs> ถ่ายสิ
ถ้าถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งได้ละเอียดอีกทีเนาะ
แม่นคันคันมาดำมืดแล้วสองมื้อนะ
ว่าไม่มัน
แต่ว่าคันสิเมื่อเมื่อวันที่สาม
อืม
คิดว่านะ
พอดีวิทย์บุญ
บ่บุญบรรทัดวันที่ห้าวันที่ห้า
โอ้ โอ้เจ้าสิเมื่อบุญบรรทัดบ่
แม่น
เออ
มันมันเฮิงมัน
เขาเมื่อสองบุญเลยบ่มีเงินเนาะโอ้ยเนาะ
มันเฮิงพ่อ ก็เป็นบุญที่สองต่อวันที่อันนั้นแล้วบุญที่ห้ามื้อ
อืม บุญบรรทัดหามื้อติ
แม่น อันนั้นเริ่มเริ่มเปิดงานมื้ออื่นนี่แหละ
บรรทัดนะ
แม่นหาวันที่ห้า
โอ้ แสดงว่าพ่อผมก็วันที่สองเลยเนาะ
พร้อมกันแต่บางปีก็บ่พร้อมต่อกันบางปี
เออ
แต่ว่าปีนี้ทำพร้อมกันปีนี้
โดยโดย
แล้วไปเก็บเงินเช้า
อืมเนาะ
เช้าอยู่เงินติ ไปทำเช้า
คือว่าเนาะมื้อนี้เรือเท่านี้บ่มื้อนี้เรือเท่านี้เหรอวะ
แม่นแหละ
โอ้ต้อง
ครับแล้วเก็บเก็บสี
บ่เฮ็ดทาง
มุงตัวนี้แล้วก็ขึ้นไปใส่อันนั้นต้นกับไม้ไว้แล้วมันจะผ่าตัด ก็อ่านมันขึ้นสิแล้วนี่มัน
อืม มุงมุงก็ได้แล้วใช่ตอนนั้นน่ะมามุงตัวนี้จบเลย
แม่นแล้วก็ตอนแรกก็โบกกันได้เลย
อืม
ก็มีแต่ว่า
ว่าไงคือที่แน่คือปิดเกมมื้ออื่นเนาะปิดจ็อบมื้ออื่น
เกม ครับบ่ภาพบ่แน่ก็ถ้าผมมีงานเสร็จแล้วจะมาเบิ่งคืนงาน
อืม
มันเล็กๆน้อยๆนะก็อ่านว่าคือสิแล้วอยู่
ว่าไงมัน เป็นงานเก็บเนาะ
แม่น
ทางนั้นขึ้นมัน
เพราะว่าเราก็ยังบ่ได้ขึ้นเนาะ
ยังบ่ได้ขึ้น
ทางนี้ลง
อืม เพิ่นหามื้อหาวันบ่นี่
คือสิยังมื้อเช้านี่ให้ได้
ฮะ
มื้อเช้าตั้งแต่ตั้งแต่สี่ห้าโมงเช้าอย่างนี้เสียงเขาว่าเสียงไปยัง
เออ
แต่เราเราเออห้าโมงบ่ เราห้องเขาว่าเอาเสียงผู้ชายบ่แต่เราให้
เออมันอันนี้
ข่อยมาก็เห็นเราให้อยู่ได้เราบ่ทันเช้า
มื้อนี้มันชิ้นใหญ่อยู่จัก
จังหวะจังหวะนี้
ชิ้น
ไปให้นะไปเป็นยัง
ในตู้นะ
ถ้ามันชิ้นใหญ่แล้วเราจะกำเริบเด้
แม่นบ่
อืม
เราให้ไปตาเจ็บตาปวดจะได้เราให้นะ เพราะว่าโอ้ยเจ้ามาบ่ทันเป็นนั่นน่ะสิได้คลิปกัน
สามโมงติ เออ
เจ้าให้ดีใจเฮือนใหม่สิแล้วว่าจัก
แล้ว
ยังแม่นอยู่
เนาะ
ยังดีใจได้เห็นใหม่
เออยังดีใจคนตายคนดีใจจักเรากะ ได้เห็นรถเที่ยวแหละ เอามาแต่มาอย่างนี้บ่เห็นจักเทื่อ
ติดใหม่ละแนง
ย้อน ใช่ข้างในมั้ง ตอกที่ตัวนี้ข้างในบ่ใส่แล้วตอกน้อยนี่ ตอกมันมันสองมันสองข้าง
อันนี้ เก็บสีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เรือนี่นี่เนาะมื้อสร้างเราจะขึ้นไปแล้วบ่แม่นมื้ออื่น แล้วจากหันมาขึ้นมานี่จบ เนาะ เออไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็จะเหยียบซ้ำไหมไม่กุ้งบอกไม่
เออเอาน้ำมันไม่กรุง
อืม
มันย่างก็เดินเนาะ
มันยังไม่กุ้ง
อืม
แป้นตัวนี้ใช้บุดีบ่แป้นแป้นนี่
ยังตัวนี้ได้เนี่ย ปิดตัวนี้เลย
ฮะ
ยังสิปิดตัวนี้อีก เอาไม้เป็นสีเลยเลยสีไม่สีเทาเนี่ยมาปิดอีกทีนึง
เออใช้ปิดหรือเปล่า
แม่นมุ้ง
ปิดสองลม
มุ้ง มุ้งปิดเลยมัน
ปิดทวนเนาะเออทวนเนาะ
แป้นในหันใช้
เราต้องตอกไม่ดิ้วกันสักสองสองอย่างสามอย่าง
อืม
เป็นต้นนั้นแหละตัวเรือนั่นแหละพอดีแล้ว
ได้แล้วมันสั่นเนาะ
แม่นละ
บ่ปิดก็จะโวแล้วเจ้าติ
หมด
<laughs> มันก็
เริ่มสมบูรณ์แล้วนะใช่แล้ว
อ่า ใกล้แล้วไปปิดจ็อบเลย มื้ออื่นมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิหาปิดก็ได้แล้วว่าแต่ว่ายัง ไอ้อาจบัดยังบ่คักบ่แน่นะใจ <laughs> น้อยอาจ
ปูนี่มันย่านหยังวะ
เฮ้ย ย่านไหมเหรอ
เอ้ยตะปูนี่ได้ตะปูนี่ครับ
ปู่ย่านไหม
อ๋อตอติสุด
ให้พี่น้องเบิ่งรอบๆตัวเฮือนก่อน หลังจากติดไม้ระแนงแล้ว แดด เจ้าเห็นบ่ซอกเนาะแดดซอก
ก็ยังตอบไปแล้ว มันจะห้องมงมา เอาเอาใหญ่มาตัดหัวเพียง
ว่าเลยครับ
เฮ็ดหาขึ้นหลังคาพี่น้อง
อย่างไม่
อืม
มีพ่อบ่
อืม
เฮ้ยบ่
โอ้ยตอนกาขึ้นไป
ฮะ เออ
นัก
ต่อคักได้บ่ตะปูทั้งน่ะ จนโตไม่เป็นน่ะ เออ
นี่กูจิกเอา
เห็นว่าจนได้รุดปึ๊ก
โอ้บุรุษดอก
บ่
กูจิกอยู่
บืนนี่เมื่อว่างๆแล้วบืนเนาะ เมื่อแล้วบืนห่ามกับบ่อยู่แล้วบืนเนาะเออ
โอ้ลูกสาวก็
ผ้าเมื่อสั่งไม่เฮือนบ่ ฮะ ผ้าเมื่อสั่งไม่เฮือนบ่ อืมไผเฮ็ดให้น่ะ สร้างอยู่บ่ เออแม่นนะ ฮะ
มาเนี่ยมวยตันจังมา
เบิ่งตามจังหวะ
ไว้ในเฮือนน้องคนหนึ่งเป็นช้างกัน
อืม
ผู้ที่กับข่อยเราก็เป็นช้าง
เออ โอ้ต้องว่านี่มีแต่ ครอบครัวสร้างตัวนี่
ผู้หนึ่งก็ไปไทยก็เป็นช้างอีก
เออ
ก็มามุงเฮือนไม่ขับไม่ขับจะพี่อย่างนี้ข่อยบ่ได้มานำคนนั้น
อ๋อ
ช้างสามคน
เออเนาะคักอยู่ดอก ไม่เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้หรือบ่ ไม่เพิ่นน่ะฮะ ยังบ่ อืมเงินเงินจะบ่ทันพอบ่ ฮะ เงินบ่ทันพอบ่สั่งใหม่น่ะ เขา ฟัง
ผู้จัดการ
ผู้จัดการบ่ เออแม่บ้านอยู่เฮือนนี่ติ อืม ยังบ่ทันพอเนาะ ฮะ ได้ได้เงินค่าสร้างจากนี่ก็ไปซื้อเอาได้
การนั่นแล้ว
เออเนาะ เก็บออมรอมริบได้ใส่ ดีแล้วยัง อันน่ะได้มีโอกาสไปกับสร้าง อาจสร้างมีเพิ่นเพิ่นใจดี เพิ่นยัง เอ่อปันผลส่วนแบ่งทำกันพี่น้องเลย
ถึงบ่เฮ้ย
ถึงเลย
เดี๋ยวไปเลย
แต่ชามโมง
ถึงขึ้น
อืมฮึบ เอ้า อืมสู้ อืม ข่อยฮู้แล้วว่าสีมันคือดอนมันติดอยู่ชงพี่เบิด
ยันยันถ้าเฮายันถ้าเฮากินชีก็แม่น
อืม
นวดว่าชีแม่นเฮากินชีก็แม่น
ตัวนั้นเองเนี่ยไอ้งามงอน ตัวนั้นแม่งเซ็ตด้วยนะเหมือนมน เซ็ตด้วย
เช็ดที่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเออมัน
ตอนนั้นเช็ดแล้วสีทาสีได้
เออเออทาสีซ้ำอีก
นั่น อาสีอะไรละกินเลยสีไก่เคียงเลย
อืมให้เอาสีมัน
ทาวัน
สียังลายเนาะ
ขึ้นมามุ้งบัดนี้
มันพอในนั้นนี่นี่
อืม
อ้าว
อ้าว
ถึงมือจะหัน
ไปตัวนี้บ่
สามหนึ่งหา
อืมแต่ไม่น่าทิพย์ดิ
โดย คนคิงลูกยาวๆบานนี้พี่น้องเขาคิดมาได้
ว่าอะไรล่วงไงว่าแล้ว
เอ๊บ อืม
อ้าว
เอาอดเอาจังหน่อยก็แล้วตุ้ยประมาณวันอาทิตย์นี่แหละไอ้สร้างแล้วว่า
ขึ้นแล้วตัวนะขึ้นแล้วตัว
อ่ามื้อนี้ก็แม่นถือว่าได้โบกได้หยังได้มุงหยังเรียบร้อยแล้วมื้อนี้
ลง
ไปปาดแบกนะ
มือมีแต่เก็บซื้อแล้วหรอ
มื้ออื่นแม่นมันเก็บ
ตามเฮ็ดแบบเฮ็ดอันแล้วแบบอันว่าวแล้ว
อืม
เออ
ว่าวอันมือได้มือได้
อ่า
ทำเขาเอาทำเขาจานเขา
โดย นั่นแหละก็
อันนี้มันหุ่นแต่วานนี่แหละมันยังมืออันนี้หมอนี่ยังมียังมือใช่มืออันนี้ก็เช้าอกใจนะหมอนี่แล้ว
อ่า อันนี้บ่
โว้ย
ไอ้งามงอนนี่บ่
อืม
โอ้ยก็ได้เนาะ
ผ้าอยู่
เฝ้าเฝ้าได้เฝ้ามีแต่จากเมื่อหยอดน้ำเต้า
เออ
โอ้ยเนาะตู้เห็นว่าหนาวก็ได้เออเห็นแล้วร้อนจังนี้
หุ่นแค่เมีย เมียน้อยๆมันว่าเมีย
เออเมียน้อยๆเออ
มันหุ่นนั่นแล้ว บ้านนั้นเฮาลง
โอ้ย
ที่เราหันเฮาสิชวนไปชื่อแคนด้วย
เออครับ
เดือนชามนี่ไร
อืม
อ่าฟังเด้อไอ้งามงอน
ก็
สื่อแคนดิ
แคนได้หาจะได้แคนได้
ซื้อแคนมาเป่าบ่ตุ
อืม
โอ้ยอัน แน่เฮือนนี่ก็ช่องแล้วได้นี่หันมันแพ้หมดแล้ว
มันจำด้วย
อืม
มันจำในก่อน มันคือมาสิสิไม้ปาดแบก
ไปขึ้น
ยศไม้ก่อน
เออ
แบก
หมายก่อนจังหน่อย
คือมือเด้อ
เนาะคนคิงลูกจะยาวลงเลยบัดนี้
ฮะ
คนคิงลูกยาวๆหึ
เป็นอะไร เด้อสบายดีเด้
สบายดีลุงหนวดสบายดี
อเด้อเด้อ
มันต้องแบกไม่แบกเลย
เป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
ปาดแบกซะก่อน
ไว้คุยกันหลังไม่ซะ อืมเดี๋ยวจังเล่าสู่ฟัง
อ๋อ เออเออเออ
อืมมัน <laughs> ข่อยพอข่อยพออัน
เอาว่าตูดิ
พอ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 หูอยู่
ว่าตูนมีความลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ตามที่ประตูเราเคยเจอมานะเออว่าซั่นซะ
อืม
ไปไปไป
ก่อนรถก่อน
ได้บ่ได้บ่ ใจฮ้อนใจฮ้นเนาะจิตใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเนาะ เออเบิ่งให้ได้จับแผ่นสังกะสีนะ โอ้ยเนาะ บันได้บ่
อ่าใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว หางเว้นนี่ พออยู่อยู่ฮ้อนกลางคืนมาเย็น
เช้าเลยนะเมื่อเช้าเนี่ยเย็นแห้งเลย
อืม
ลงแล้วเช้านี่หนาวแห้งกันเลยได้อ
เข้านี่บ่
โดย
ทั้งที่เจ้าทั้งน้ำทั้งนี้มันสู้กับเย็นจนจนลงเสียกันยาวมา
มันนี่ฮ้อนกว่าเก่าเลย
ม่อนได้
กลางเว้นนี่
จับหน่อยเจ้ยังบ่ จับหน่อยเด้อ
มุงแผ่นนี้นะครับ มุงอีกแผ่นนั่น แผ่นนี้ ใส่ไม้ อ่าหม่องทวนนั่นเนาะ
ซึ่งมันจะจี้คอยจะลงหน่อย
เรือเก็บสี
จี้ส่งไปฉาก
สาบเออ
ยินบ่
ฮะ
อีจี้หลายดอกดอกดอกมันขาดจงปงน่ะ
เออ
มักอะไรได้อมันขาดจงปง
จับเลยเนาะเนาะ
จำแล้วบัดนี้ จำลักสีแล้ว
มันมาขาว
คุณจำลักสีตัวนั้น
จำแล้วบ่ เออเด้พอดีเลยเป๊ะเลย
สมตั้งใส่
อืม
ปรับปรับเท้าได้บ่
ได้
ตอกได้ได้บ่เลยนะ ตอกตะลุ่มมันลง
ฮะ
ตอกตะลุ่ม
จำเลยบัดเดี๋ยวปังปังเอาแล้วบัด
โอเวอร์เตรียมนะนะมันตะบ้านตะปาดไปเอาไหน
หนึ่ง
มีป่ะเอาว่าอยู่นี่ป่ะ
ทุงอะไรไปได้ให้ได้หมดหมดเอา
เอาเอา
เอามาถงมี
ฮะ
ถงพายก็ไม่ได้เอา
เออ
คนตีมาเลยคนตีนั่น
เฮ้ยคนตีป่ะ คนตีนี่หมูมีแล้วอยู่
เออนั่นแหละ นั่นเลย นี่นะนี่นี่มา
จับเด้อจับเด้อ
ดึงไปถล่มเด้อ
อย่าได้ได้เลย
มันสิพระเลยเนาะมันหยานบ่นั่นเนาะบ่พระไปได้เนาะ
ฮะ
ว่ามันมัน คือมาตามแบบเก่าเด้อมันก็บ่เป๊ะ
มันคือว่า
คือน้อยๆนะคือเพิ่นนะมันจะบ่ถือ
อืม
ยัด
คือประหยัดป่ะ
คืออยู่หาคือบ่สุด
ประหยัด
อืมคือแบบประหยัดดิ
คือ
แบบประหยัดเอา
บ่แล้วบ่ถึงก็คือ
อืม เออ มีคือประหยัดนั่นพี่น้อง
คือประหยัดก็มีบ่
มี
มีได้
คือแปลว่าบ่ยืดให้มันชุดนี่สิ
แม่น
โอ้ตัวบาทนี่
โอ้บ่ถึงเด้อบาดนี้เด้อเอ้ยกูกูกู
ถึง ถึง เออ
ย้ำอีกย้ำอีก เออแล้วต่อเลย อ่า
ไม่ไง
ฮะสำหรับพี่น้องกันนะสำหรับคลิปนี้ก็
บ่ตอนนี้บ่
ไม่อย่างไรพี่น้องมาอัปเดต เพื่อนเมตู้หกปีให้ทั้งพ่อแม่พี่น้องที่ได้เบิ่งในส้มกันตามขั้นตอนคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ หาหน่อยขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อสบายดีเบิดจะขู่จะคนได้บัดนี้เด้อ เด้ออยู่ดีแห้งเบิดจะขู่จะคนสำหรับคลิปนี้ สบายดี